คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ การเชื่อมต่อ คาราโอเกะ Sonar นะครับ เพื่อให้ไปเล่นที่ลำโพงบลูทูธนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องต่อสายอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นทำได้ง่ายๆ ดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ท่านเปิด ลำโพงบลูทูธของท่านก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ มาคลิกที่ ลูกศรขึ้นชี้ขึ้นอย่างนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วคลิกที่ รูปลำโพงบลูทูธนะครับ แล้วเลือก add Bluetooth device นะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้ท่าน สำคัญตรงนี้ให้เปิดด้วยนะครับ เปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วคลิกเลือกที่ นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกหัวข้อแรกครับ ถ้าหากลำโพงของบลูทูธของท่านยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เขาก็จะมาขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่าน กดเชื่อมต่อนะครับ หลังจากที่ท่านกดเชื่อมต่อตรงนี้แล้วนะครับ เขาก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็น M18 นะครับ Connected Voice Music นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงตัวนี้นะครับ เขาชื่อ M18 นะครับ หลังจากนี้มันหมายความว่า ลำโพงบลูทูธได้เชื่อมต่อกับคอมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องมาเชื่อมต่อSonar นะครับ ให้เจอลำโพงบลูทูธตรงนี้ด้วยนะครับทำยังไงนะครับ โดยการคลิกที่ ปุ่ม Start นะครับ แล้วมาคลิกที่ ASIO ครับ เห็นไหมครับ ASIO ก็จะ เห็น ลำโพงของท่านว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในกรณีนี้มันก็มี 3-4 ตัวนะครับ ถ้าท่านจะเล่นลำโพงตัวไหนก็ให้คลิก นะครับ ให้สัญลักษณ์นี้นะครับ ขึ้นอยู่ด้านหน้าของลำโพงท่าน ในกรณีนี้ เราจะให้มันมาออกที่ลำโพง M18 นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องมา ขึ้นที่หน้า M18 ด้วยนะครับ ถ้าท่านจะไปที่ลำโพงไหนก็ให้คลิกที่ตรงนั้น แล้วก็ปิด M18 นะครับ สมมติเราจะมาเล่นที่ คอมก็ให้คลิกเลือกคอมนะครับ ให้เลือกได้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อย่า ให้มันเปิด 2 ตัวไม่ได้นะครับ เปิดได้แค่ตัวเดียวนะครับ ไม่งั้นเสียงจะไม่ออกนะครับ ให้จำไว้ว่าเลือกได้ตัวเดียวนะครับ เลือกลำโพงอะไรก็เลือกอันนั้นนะครับ โดยที่ให้มีสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่ ด้านหน้าชื่อลำโพงของท่านที่ต้องการจะเล่นนะครับ หลังจาก ASIO รู้จักลำโพงแล้วนะครับ ปิดได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเปิด Sonar นะครับ เปิด Sonar ปกตินะครับ ให้จำไว้ว่าก่อนที่จะเปิด Sonar เนี่ยนะครับ ให้ไปเลือก ลำโพงที่ท่านต้องการจะออก ที่ ASIO ก่อนทุกครั้งนะครับ ว่าท่านต้องการจะให้มันไปออกที่ลำโพงไหนนะครับ ก่อนที่จะเปิด Sonar นะครับ หลังจากที่เปิด Sonar แล้วก็เปิดคาราโอเกะได้เลยครับ นะครับเสียงออกแล้วครับ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมสายใดๆนะครับ เป็นการเชื่อมต่อ ลำโพงผ่านบลูทูธนะครับ สมมติเปิดแล้วเสียงท่านยังไม่ออกนะครับ ให้มาเช็คตรงนี้ได้นะครับ เช็คตรงนี้ได้ว่าเนี่ยเห็นไหมครับ ที่ช่อง in out เนี่ยครับว่าเขาออกไปที่ลำโพง M18 หรือยังครับ แค่เอาเมาส์มาจี้ เขาก็จะขึ้นโชว์แล้วว่าตอนนี้เสียงออกไปที่ M18 อยู่นะครับ แต่ถ้ามันไม่ออกนะครับ ก็ให้คลิกเลือกนะครับ ในช่องของ Headphone อย่างเงี้ยนะครับ ช่องของ bus ไม่ต้องนะครับ ช่องของ bus ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องเลือก ให้เลือกเฉพาะที่เป็น Headphone นะครับ ให้เลือกเป็น ลำโพงที่ท่านจะให้ออก ในกรณีนี้เขาออกไปที่ M18 นะครับ โดยการคลิกเนี่ย ซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ว่ามีลำโพงอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ ก็ให้เลือกลำโพงนะครับ มันก็จะมีซ่อนอยู่อีก 3-4 ตัวอยู่ที่นี่นะครับ โดยการให้ท่านนำเมาส์มาคลิกที่แถบ 2 แถบนะครับ เห็นไหมครับ แป๊บนึงนะครับ คลิกที่แถบ 2 แถบ เอาแถบแรกนะครับ ให้เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมันออกมานะครับ มันจะมี headphone ที่ซ่อนอยู่นี้นี่1ตัวนะครับ 2 ตัวนะครับ 3 ตัว ก็ให้เปลี่ยนเป็น ลำโพงที่ท่านต้องการจะออกด้วย ในกรณีเป็น M18 ก็ให้เปลี่ยนเป็น M18 นะครับ มันก็โชว์ M18 อยู่แล้วนะครับ ตามหลักปกติแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเลือกตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกไว้ก็เพื่อว่า เผื่อมันไม่เลือกนะครับ ให้ท่านมาแก้ตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ เสียงก็ดังออกลำโพงแล้วครับ